โอเคค่ะทุกคนทีนี้วันนี้ตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ passage ที่ 4 ซึ่งเป็น passage สุดท้ายและของส่วนของการ reading อะเนาะทีนี้อ่ะมาเราจะมาเล่าถึง power of storytelling คืออะไร power of storytelling power of storytelling คือพลังของเรื่องเล่า has been recognized ได้รับการยอมรับนะ across culture ในแบบข้ามทุกวัฒนธรรมนะ culture แปลว่าวัฒนธรรมนะคะ and throughout history และตัวนี้แปลว่าประวัติศาสตร์ และตลอดทั้งประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะคะ ว่าอะไรนะคะ story เรื่องเล่าอะค่ะทำงาน not only not only แปลว่าไม่เพียงแต่นะคะ ไม่เพียงแต่เป็นรูปแบบของความบันเทิงเท่านั้น แต่ also แต่ยัง เราจะเห็นคำนี้บ่อยว่า not only but also นะคะ คือไม่ใช่แค่อันนี้เท่านั้นแต่ยังเป็นอันอื่นด้วยนะคะอ่ะ but also as a powerful tool เป็นเครื่องมือ ที่มีพลังนะคะสำหรับอะไรสำหรับการศึกษาสำหรับ cultural transmission การส่งผ่านวัฒนธรรมนะคะคำว่า trans ตัวนี้มันจะแปลว่าข้ามค่ะจาก A ไป B เช่นคำว่า translation ใช่ไหม translation คือการแปลก็คือแปลจากภาษา A ไปภาษา B นะคะ ก็คำว่า trans จำไว้นะแปลว่าข้าม cultural transmission คือการส่งผ่านส่งข้ามวัฒนธรรมไปอะค่ะ and building social connection และสร้างการเชื่อมต่อทางสังคมนะคะ through narrative ด้วยเรื่องเล่า individual บุคคลนะคะ สามารถแชร์ประสบการณ์ ค่านิยมนะคะ value value แปลว่าคุณค่าหรือค่านิยมก็ได้ and belief คือความเชื่อนะคะ fostering นะคะบ่มเพาะให้เกิดนะคะ empathy คือความเห็นใจซึ่งกันและกัน and understanding ความเข้าใจความเข้าใจกัน among diverse group diverse group ตัวนี้แปลว่ากลุ่มที่ต่างกัน Storytelling can take various form การเล่าเรื่องอาจจะหมายถึงแบบมีรูปแบบนะคะ ที่หลากหลาย นะคะ From oral tradition จากการเล่าแบบเล่าปากเปล่า Oral แปลว่าเกี่ยวกับปากอะเกี่ยวกับปาก คือการเล่าเรื่องด้วยปากเปล่า ก็คือ oral tradition and written literature คือการเขียนวรรณกรรม ไปจนถึงฟิล์มก็คือภาพยนตร์ และ digital media คือสื่อดิจิตอลเนาะที่แบบเหมือนที่เรากำลังเรียนอยู่ตอนนี้ก็คือสื่อดิจิตอลนะคะ The emotional impact ผลเชิงอารมณ์ Of well-crafted story craft แปลว่าประดิษฐ์ขึ้น ประดิษฐ์ขึ้น well craft คือประณีตอะประดิษฐ์ขึ้นอย่างประณีต คือเรื่องเล่าที่ประดิษฐ์ขึ้นอย่างประณีต can be profound คือผลของมันอาจจะแบบลึกซึ้งนะคะ influencing โดยส่งผลต่อนะคะ perspective คือมุมมอง มุมมอง and shaping และเป็นการทำให้เข้ารูปแบบส่งผลไปแบบดัดเปลี่ยนนะคะ ไปเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแปลง identity คืออัตลักษณ์เนาะ คือลักษณะเฉพาะบุคคลนะคะ In an increasingly interconnected world ในโลกที่เชื่อมโยงกันทั้งหมดมากขึ้น The ability ความสามารถที่จะ effectively communicate คือสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพอะจะด้วยการเล่าเรื่อง เป็น valuable skill คือทักษะที่ value แปลว่าอะไรคุณค่าใช่ไหมฉะนั้น valuable ก็คือมีคุณค่า ต่อทั้ง personal คือส่วนตัว professional คือทางอาชีพนะคะ และ social context และทางสังคม